All I want is to be with you. Did I say too much too soon? Didn't wanna play it
บ้านใครน้อ ต้นไม้เต็มเลย เขียวไปหมด ดอกไม้ก็มีกับเขาด้วยนะ ลุย วันนี้จะสอยมะม่วง เฮ้ย สอยแล้ว เอาไปฝากพี่น้อง เพื่อนๆ ได้กินมะม่วงหน้านี้ ฟู หลงฤดูแล้ว หลงฤดู มดเยอะมาก ขอบอก เฮ้ย เจ็บ กัดเจ็บ กัดเจ็บ อยู่บนยอด อุ้ย